Like the ring.
ID คู่สมรส
กด Like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
<laughs> Yes. เย้ ทุกคนวันนี้สตีเวนกำลังจะพาฝ้ายไปทำ military ID for spouse <laughs> กำลังจะไปทำ ID ภรรยาทหารนะคะทุกคนก็อยากจะมาเก็บ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้มากแค่ไหน แต่ว่าก็จะพยายาม ถ่ายมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็อาจจะพาทุกคนดู base รอบๆนิดนึงว่าแบบอาจจะไม่ได้พาดูทั้งหมดเพราะว่าเท่าที่ฝ้ายไปทัวร์มาคือมันใหญ่มาก แล้วก็ ให้ดูว่าแบบโอเค base ของทหารอเมริกาเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็สตีเวนไปทำงานมา แล้วก็ขอหัวหน้าแล้วก็มารับฝ้ายไปทำ ID ทหารนะคะ เพราะว่า ตอนที่ฝ้ายมาถึงอ่ะเขาให้ pass เหมือนเป็นบัตรผ่าน สำหรับ2 อาทิตย์ แล้วก็ภายใน2 อาทิตย์เราจะต้องทำ ID ทหารให้ได้เร็วที่สุดภายใน2 อาทิตย์ ถ้าไม่งั้นก็จะต้องแบบ วุ่นวายยุ่งยากก็เลยโอเค วันนี้สตีเวนกลับไปทำงานนะคะ หลังจากที่หยุดมาประมาณเกือบ1อาทิตย์ แล้วก็โอเค มีเวลาอีก1อาทิตย์ วันนี้ก็เลยจะไปทำ ID ทหารกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นทางไป military base นะคะ แต่ว่าห้ามเขาจะห้ามถ่ายวิดีโอ แล้วก็ห้ามถ่ายภาพก่อนที่ เหมือนตรงอยู่ที่อยู่หน้า gate อะก็คือห้ามถ่ายนะคะ ตรงนี้ก็คือถ่ายได้ แต่พอเราเข้าไปเริ่มใกล้ base มากขึ้นเขาก็จะห้ามถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย
Soldier support center. You want to take a look, like around so you can record?
Okay. Wow, but why is so busy here?
Hey,
Like,
people here from everywhere, you know, every single rank.
wow อันนี้คือเป็นตึกแบบ ช่วยเหลือ ทหารอะไรประมาณนี้ Soldier Support Center. Okay. Thank you.
Cross over me and just record it. Yeah. So
ว้าว นี่เราก็ยังอยู่ใน base นะทุกคน คือแบบมันใหญ่นะ มันใหญ่มากจริงๆค่ะ แต่ว่าถนนตรงเนี้ย อันนี้คือนอก base ละ ถ้าเห็นรั้วเนี่ย ทุกคนเห็นรั้วนี่ไหม ก็คือในรั้วนี้ แต่ถ้าตรงนี้ก็คือเป็นถนนใหญ่ นี่ อันนี้คือ ข้างใน military base มันก็คือเหมือนเป็นอีกประเทศหนึ่งอะค่ะทุกคน เหมือนเป็นอีกแบบ โลกหนึ่งเลย เพราะว่าข้างในก็มีทุกอย่าง อันนี้กำลังจะพาทุกคนไปดู ร้านสะดวกซื้อร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่อยู่ข้างหน้าเราแล้ว
Actually,
อันนี้ก็เป็น commissary นะคะ เป็น ร้านสะดวกซื้อขายของสดขายของ ผักหมูไก่ต่างๆ ก็มาซื้อได้ที่นี่ commissary นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันภายใน base นะคะ ซึ่ง คนที่มาเติมน้ำมันข้างในก็ไม่ต้องเสียภาษี นี่
สวัสดีครับทุกคน
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ไปทำตัว spouse ID นะคะ เป็น ID สำหรับ ID คู่สมรส ID เมียทหารอะพูดง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เนี่ยนะคะก็จะเป็นหน้าตาของ military ID นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะฝ้ายก็มาถึงอเมริกาได้ประมาณ 1 อาทิตย์ สตีเวนก็คือต้องการให้แบบ รีบพาไปทำ ID เพราะว่าถ้าสมมติฝ้ายไม่มี ID ฝ้ายก็จะไม่สามารถเข้าไปใน base ได้ ถ้าไม่มี ID ก็ต้องมีไปทำแบบเป็นบัตรผ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ฝ้ายมา 2 อาทิตย์ ภายใน 2 อาทิตย์เนี่ยจะต้อง ให้สตีเวนรีบพาไปทำ ID ก่อนที่ตัว pass นั้นจะหมดอายุนะคะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้ววันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆ รวดเร็วมากไปถึงก็ใช้แค่ ตัวพาสปอร์ตของฝ้ายกับตัววีซ่าท่องเที่ยวของฝ้ายเลยค่ะทุกคนสตีเวนก็คือเอาชื่อของฝ้ายเข้าไปอยู่ในระบบของทหาร แล้วก็ฝ้ายก็จะต้องมีการทำตัว ID card เป็น spouse ID card เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่า โอเค ฝ้ายก็จะได้รับ benefit ต่างๆ ที่สตีเวนได้ฝ้ายก็จะได้เหมือนกัน แต่ฝ้ายก็จริงๆ ไม่ค่อยรู้นะว่าเขาได้อะไรกันบ้างเอาจริงๆ คือเราก็เป็นแม่บ้านทหารมือใหม่แบบใหม่ใหม่สุดๆ ค่ะทุกคน เท่าที่อยู่ในกลุ่มมาก็เขาก็จะพูดกันถึงเรื่อง หลักๆ คือประกันสุขภาพ เพราะว่าประกันอะไรของที่อเมริกาคือแพงมากค่ะทุกคน จะไปหาหมอแต่ละทีก็คือบางคนบอกว่า ยังไม่ทันได้เริ่มตรวจเลยนะ แค่แบบเข้าไป consult กับคุณหมอ อยู่ต้องจ่ายเงินแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ300-400 ดอลลาร์ คือมันแพงมากค่ะทุกคนในการแค่ยังไม่ได้ยามากินเลย ยังไม่ได้หายเลย แต่ว่าแค่ไปนั่งคุยก็เสียเงินให้คุณหมอแล้วอะไรเงี้ย แต่กับถ้าฝ้ายเนี่ยมีตัว ID card ตัวเนี้ย ฝ้ายก็จะสามารถไปหาหมอได้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเจ็บป่วยอะไรไม่ต้องกังวลค่ะทุกคน เพราะว่าการเจ็บป่วยอะไรที่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ยุ่งยากค่ะทุกคน แต่ว่าการที่มีตัวเนี้ยก็คือทำให้ฝ้ายแบบโอเคหายห่วง ถ้าฉันเจ็บป่วยเป็นอะไรไปโอเคฉันไม่ต้องกังวล แล้วอีกอย่างหนึ่ง ตัว โรงพยาบาลในค่ายก็อยู่ใกล้ๆค่ะทุกคน แล้วก็ฝ้ายก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ตลอดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สตีเวนเพิ่งพาไปใช้บริการก็คือ ลองพาไปซื้อของ ในค่ายไปแบบไป grocery shopping ในค่ายมา แล้วก็ เขาจะมีตรวจ ID ค่ะทุกคน คือมันจะเป็นการซื้อของที่เราไม่เสียภาษี คือของในค่าย ถ้าเราเป็นภรรยาทหารเนี่ย เราไปซื้อของในค่าย เราจะต้องไม่เสีย tax เพิ่ม อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่าการจ่ายภาษีที่อเมริกาเป็นอะไรที่ค่อนข้างแพงมาก แต่ว่าการที่อยู่ในค่ายก็คือแบบมันจะไม่บวก tax เพิ่มอะไรประมาณนี้ ถ้าฝ้ายเข้าใจถูกต้องนะคะ คิดว่านะ นั่นแหละทุกคนจริงๆก็ ยังเป็นแม่บ้านมือใหม่ ก็ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็เพิ่งมาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวก็ช่วงนี้ฝ้ายก็พยายามจะทำ YouTube เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมีไปวอชิงตันดีซีกัน เดี๋ยวเราจะไปออร์แลนโดไป เนาะ ไปหาคุณแม่ของสตีเวนที่ ฟลอริดา แล้วก็ ถ้าว่าง ถ้ามีเวลาก็อาจจะไปดิสนีย์แลนด์ เรียกว่าดิสนีย์เวิลด์สิ ถึงจะถูกใช่ไหม ที่ออร์แลนโด แล้วก็รู้สึกว่า อ๋อ ถ้าเป็นทหารเนี่ย เขาจะมีเป็น special price สำหรับ military สำหรับทหารทั้งหลายอะไรเงี้ย ก็จะมี special price สำหรับการซื้อตั๋ว ในการเข้า Disney World รวมถึงเวลาที่เราไปร้านอาหารต่างๆอะไรเงี้ย ก็จะมีเป็น discount ให้อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เท่าที่ได้ยินมาก็ประมาณนี้ ถ้าใครเป็นแบบ อยู่มานานแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกฝ้ายได้นะคะ เพราะฝ้ายแบบมือใหม่มากๆ ฝ้ายยังไม่รู้อะไรเลย ก็คือใหม่สุดๆค่ะทุกคน พาทุกคนเข้ามาทัวร์ร้าน ขายพวกชุดอุปกรณ์ต่างๆของทหารนะคะทุกคน Oh my god, look at the price. <gasps> Price.
Female doesn't have pockets like this.
Ah, I see.
Oof, 210.
$200.
This is just a bomber jacket.
ทุกคนแค่แบบ แจ็คเก็ตทหาร อันนี้เป็นสีใหม่เหรอคะ What? <laughs> Wow, 500, 495. Oh my god, is this
Look, touch it here, the material.
bomber jacket? ว้าแต่เอาจริงๆก็ แพงเกินเรื่องมาก ก็มีทุกอย่างของทหารที่จะมีได้คือแบบ ยูนิฟอร์ม อันนี้เป็นสียูนิฟอร์มใหม่ เป็นแบบ คือให้ใส่เฉพาะวันที่แบบ มันหนาวมากๆ ไปยุโรปไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมาใส่สุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้นะทุกคน นี่นะคะ
See?
อ๋อ อันนี้เป็นแบบ service uniform นี่ค่ะ มีทุกอย่าง What is it for?
Yes, you put your magazine here
อ๋อ
and You want to buy their rank of you're the sergeant major, and you put your name here in Title 1, and then here you sign and say, don't tell me what to do. My wife tell me what to do. No, but this shit $80. Crazy. I got 12 euro.
Oh my god.
And I want to get home. This is the waffle that I was telling you.
Yeah, I remember you got this.
Yeah. This is super dark.
Uh-huh.
I got that.
มีหนังสือของ Chinese military มีเกาหลีเหนือด้วยทุกคน นี่ อันนี้เป็นเสื้อเด็ก 20 20เหรียญ เสื้อยืด เสื้อยืดเด็ก ว้าว นี่
It's the entire forest gone off the base.
Wow, it looks like a high school in Thailand.
Aww.
Yeah.
You see this track is super big, this track. Just with 2 laps is already 2 miles.
It's 9, 9, วันนี้นะคะสตีเวนพาเข้ามาใช้ swimming pool ใน military base นะคะทุกคน แล้วก็อากาศดีมากวันนี้ แล้วก็แบบมีแต่คนมาใช้สระว่ายน้ำกันเยอะมากวันนี้ ว้าว ให้ดูความสวยงาม
I don't know what's going on in the background, guys, so please กด like กด share กด subscribe กด comment ด้วยนะคะ
เย้
Guys กด like กด share กด subscribe ด้วยนะคะ
Yes. <laughs>
I forgot the กด comment
กดคอมเมนต์
กด comment
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
Yeah. <laughs>